ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนประเดิมก่อนคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ 35 จังหวัดไม่รอด พยากรณ์อากาศ แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 5 มีนาคม 35 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือน 17 นาฬิกาของวันนี้ ได้แก่บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ นครสวรรค์ ลพบุรี อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนของวันนี้มากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 60% ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคกลางและภาคตะวันออก ฝน 30% ของพื้นที่ ฝน 20% ของพื้นที่ พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนพื้นที่ฝนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10% ของพื้นที่ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางแห่งในภาคเหนือ ทำให้มีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทย พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ส่วนลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเกาะบอร์เนียวทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ ส่วน 6-8 มีนาคม บริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ และจะมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนทำให้มีพายุเกิดขึ้น มีลักษณะของพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้ โดยเริ่มกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องเตือนภัยพิบัติ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ